ที่7คุณภูวดลชูชัยยะรูปที่8คุณอิทธิศักดิ์นะคะที่เป็นผู้ที่ได้บรรทุกเอาฉัตรมาทั้งไปและกลับนะคะขอเรียนเชิญนะคะคุณอิทธิศักดิ์รูปต่อไปนะคะคุณไพศาลงามสมทรัพย์รูปสุดท้ายนะคะคุณภูนสุขหานยุทธกรคุณไพศาลงามสมทรัพย์ค่ะ
เมื่อประเคนเรียบร้อยแล้วขอเรียนเชิญทุกท่านกลับที่นั่งรับรองเดิมนะครับหลวงพ่อจะได้กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พรเตรียมน้ำกรวดน้ำเพื่ออุทิศให้สรรพสัตว์ทั้งปวงนะเทวดาทั้งหลาย16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน19ชั้นพรหมอีก14ชั้นใต้เมืองบาดาลจะได้อนุโมทนาบุญกุศลกับเราท่านทั้งหลายที่ตั้งใจไว้แล้วนะ
ขอเจริญพรขอถวายความเคารพกับพระเจ้าพระสงฆ์ทุกๆรูปและขอเจริญพรกับบรรดาท่านสาธุชนญาติโยมทั้งหลายทุกท่านก่อนที่จะได้รับพรจากพระเจ้าพระสงฆ์นั้นอาตมาภาพในฐานะที่เป็นประธานสงฆ์ในวันนี้ก็ขอกล่าวอนุโมทนาชื่นชมยินดีกับบรรดาท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้เดินทางมาทั้งใกล้และไกลด้วยเจตนาศรัทธาที่เราท่านทั้งหลายจะได้ทำบุญในวันนี้ซึ่งหลวงพ่อฟัง คุณโยมซึ่งเป็นพระพิธีบวงสรวงเมื่อเช้านี้เมื่อกี้นี้รู้สึกว่าเยี่ยมทีเดียวฟังแล้วนั้นขนลุกเพราะว่าวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ณที่วัดพระบาทสี่รอยแห่งนี้ท่านคงจะเสด็จมาและคงจะมารู้มาเห็นที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำกันมาในวันนี้เป็นจำนวนหลายเพราะฉะนั้นหลวงพ่อในฐานะที่เป็นประธานสงฆ์ก็ขอชื่นชมอนุโมทนาโดยเฉพาะคณะศิษย์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหลวงปู่ดูพรหมปัญโยและท่านอาจารย์สุภกฤษชัยวงศ์สุภรัตน์แสงจันทร์ ทุกท่านที่ไม่ได้กล่าวนามมาก็ตามที่ได้มีเจตนาศรัทธาได้กระทำถวายสิ่งต่างๆที่เมื่อเช้านี้ท่านผู้บวงสรวงตลอดถึงพิธีกรก็ได้กล่าวแล้วว่ามีอะไรบ้างอาตมาก็คงจะไม่กล่าวให้ซ้ำรอยเนื่องจากว่าเวลามันจำนวนจำกัดอย่างไรก็ตามอาตมาถามเจ้าหน้าที่ถามพระท่านบอกว่า10 ปีเราท่านทั้งหลายนั่นก็จะได้นำเอาผ้ามาทำการถวายให้กับพระพุทธบาทสี่รอยแห่งนี้ซึ่งเราท่านทั้งหลายก็คงจะทราบกิตติศัพท์อยู่แล้วว่าพุทธบาทสี่รอยแห่งนี้นั้นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่ณที่ดอยแห่งนี้นั้นคนทั้งหลายทั่วประเทศไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยที่อื่นก็มีก็ขึ้นมาบูชาเพราะเห็นว่าพระพุทธบาทแห่งนี้นั้นเป็นสถานที่ตั้งอยู่ที่บนดอยแห่งนี้และเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชาของเราทั้งหลาย ไม่เฉพาะชาวเชียงใหม่เท่านั้นประชาชนทั้งใกล้และไกลอย่างท่านทั้งหลายที่มารวมอยู่นี่แม้ว่าจะเป็นศิษย์ของหลวงปู่ดูก็ตามหลวงปู่ทวดก็ดีหรือรู้จักใครต่อใครก็ตามชักชวนกันมาก็ถือว่าเราทั้งหลายนั้นเป็นผู้ที่ได้บุญได้กุศลอย่างมหาศาลทีเดียวซึ่งเราท่านทั้งหลายได้กล่าวเมื่อกี้นั้นส่วนมากเราก็กล่าวในสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นสิ่งที่เป็นมงคลอันเกิดจากจิตใจที่เราได้มากระทำในวันนี้อาตมาก็ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยกุศลขันธ์คุณงามความดีอันเกิดจากเจตนาศรัทธาตลอดถึงรอยพุทธบาทสี่รอยของวัดพุทธบาทแห่งนี้นั้นและองค์เทพยดาทั้งหลายที่ได้กล่าวมาเมื่อเช้านี้ก็ตามจงได้มาเป็นสักขีพยานรับรู้รู้เห็นอนุโมทนาปกปักรักษาประสิทธิ์ประสาทพรชัยให้เราท่านทุกคนนั้นให้ได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นยืนยาวให้ได้พ้นจากภัยให้ได้ไกลจากโรคสรรพทุกโศกโรกาต่างๆก็จะได้บังเกิดมีมากลับไปแล้วนั้นขอให้ทุกท่านจงรวยรวยรวยเฮงเฮงตลอดไปคิดปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สิ่งนั้นนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงทุกประการและขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพพลามัยที่สมบูรณ์อย่าเจ็บอย่าไข้และอย่าจนเกิดมาชาติใดภพใดขอพระพุทธศาสนาและขอให้ท่านนั้นจงเป็นผู้ที่มีกายมีวาจา มีจิตใจที่สวยสดงดงามมีจิตใจที่เบิกบานคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปอายุวันโนสุขังพลัง ต่อไปก็รับพรเนาะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนลโสยถามณิโชติลโสยถา
สัพพิ ติโย วิวัชช
ชันโตสัพพะโล
ันตุ
โค วินาสตุมาเต ภวัน
วัน
ตรายโย สุขีทีคายโก ภวะสัพพิติโย วิวัน
ชัน
โตสัพพะโล โค วินาสตุมาเตภวันตุอันตรายโย สุขี
ที
คายโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันโตสัพพะโลโควินาสตุมา
เตภ
ตวันตรายโย สุขีทีคายโก ภวะอภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจ
ายโน จัตตาโล
ธรรม วาทันติอายุวันโน สุขัง พลังสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมานุภา
เว
นัสสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินัง
รัตนา
นังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรม ขันธานุภา นะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะ
สัพเพเต
โรคาสัพเพเตพยาสัพเพเต
อัน
ตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิเมตัง
สัพ
เพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโก
ยสวั
ฏโก
พล
วัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโลกพยา
เวลา
โสกาชตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินา
สันตุจเตชะสา
ชยสิทธิธานังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน
จะโพ
คังโวเทชยสวาสตวาสาจะอายุจะเชวสิทธิภวันตุเต
ภวตุ
สัพพมังคลาลาขันโตสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา
เวนัสทา
โสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลาลาขันโตสัพพเท
วตา
สัพพธรรมานุภา เวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ภวตุ
ตุสัพพมังคลาลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภ วันตุเต
ขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบสักหนึ่งนาที เพื่อประมวลผลความดี ที่เป็นทักขิไณยทานอันยอดเยี่ยม ถวายแด่ทักขิไณยบุคคลผู้ประเสริฐ เพื่ออุทิศแด่บูรพาจารย์ เพื่ออุทิศแด่บรรพชน อุทิศแก่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วสักหนึ่งนาทีนะครับ ต่อไปจะได้แผ่บุญกุศลอีกรอบหนึ่งนะครับ อิตังตานากัมมังนิพพานาปัจจยโยโหนตุโน อิตังศีลกัมมังนิพพานาปัจจยโยโหนตุโน อิตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจยโยโหนตุโน ยังกินเจกุสะลังกัตตปังกัมมังสัพเพหิกาเตหิกาตังปุญญังโน ตันโตสุรานันโตพนโตเยเตวาอัสสะมิงฐาเนอาทิกาตา ยุกาสตาโหนโตสัพพะสัตตานังสุขีอัตตานัง หารันตุมาตาปิตาสุขีตาโหนโตตุขาปะมน สัพเพญาตกาสุขีตาโหนโตตุขาปะมุนจันโตสัพเพ อัญญาตกาสุขีตาโหนโต จันโตสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขีตาโหนโตตุขา สัพเพนักขัตตาสุขีตาโหนโตตุขาปะมุนจันโตสัพเพเตวา โหนโตตุขาปะมุนจันโต จาริโยปัจชัยยาสุขีตาโหนโตตุขา สัพพะสัมปตินังสามิจันตุโวด้วยความเคารพนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอความเป็นชัยมหามงคลจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด พุทโธมังกาลาสัมพุทโธสัมพุทโธติปาทุตตโม มังกาลามากัมมาสัพปะตุขาปมุญจาเลธัมโมมังกาลาสัมพุทโธ กัมปีโลทุตัสโสอนุงธัมมะมังกาลามาสปะพยาปมุญจเลสังโฆมังกะละสัมพุโตวาราตาขินายโย ตาโลสังฆามังกาลามากัมมาสปะโลกาปมุญจเล ข้าแต่พระพุทธบาทสี่รอย พุทธรูปองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ที่นี่ ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มาทำบุญถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระคุณเจ้า ก็ได้สำรวมด้วยกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามต่อหน้าพระคุณเจ้าและสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้ แม้แต่จะอยู่ในลังกาอยู่ในชุมพูอยู่ในล้านนาล้านจ้าง ข้าพเจ้าจะขอวันตาพระพุทธบาทพระธาตุเจดีย์เจ้าทั้งหลายทั้งปวงนั้น วันตาเมพุทธังสัพพังเมโตสังฆมาทาเมพันเตวันตาเมธัมมัง โตสังฆมาทาเมพันเตวันตาเม สัพพังเมโตสังฆมาทาเมพันเตวัน คุรุอุปัชฌาจาริโยสัพพังเมโตสังฆมาทาเมพันเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพังเมโตสังฆมาทาเม
นังสัพพังเมโตสังกามาตาเมพันเตวันตาเมอาลินังภัตตาสีมายังสัพพังเมโต
วันตามิเจตาเมภัททาสีมายังสัพพังเมโตสังฆมาทาเม
มาทาเมพันเตวันตาเมจิติยังสัพพังสัพพะฐานเนสุปฏิเทตาสเรราธาโตมหา
วันตามิเจติยังสัพพังสัพปัฏฐานเนสุปฏิทิสาส รีระธา หาโพธิงพุทธ
พุทธโลปังสักกาลังสัทธานาค
รูปังสะกะลังสตานากะโลเกเตวะโล
โลเก
พรัมมะโลเกจุมปูทีเป
จัมโพติเป
ลังกาทีเป
ลังกาติเปสเลลาธาตุโยเกสาธาตุ
ระธาตุโยเกสาธาตุโยอาระหันตาธาตุโยเจติยัง
อะระหันตาธาตุโยเกติยังคันตะกุติงจตุราสีติสาเสธัมมะ
กุติงจ ตุราสีติสะหัสเสธัมมขันเทสะเปสังปาตะ
สเปสังปาตะเจติยังอหัง
อาหังวันตามิสัพพะโส แด่พระมหาเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้นั่งต่อหน้าพระคุณเจ้าปฏิสำรวมด้วยกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม ซึ่งอันเป็นการประสมควรแล้วจักวันท่าขอขมาแด่พระคุณเจ้า ขอพระคุณเจ้าโปรดงดเสียโทษอันล่วงเกินเหล่านั้นเพื่อให้ข้าพเจ้าได้สำรวมระวังในการเข้าใกล้พระคุณเจ้าในการต่อไป วันตาเมพันเตสัพพังอาปาราทังคามาทาเมพันเตมยากาตังปุญญัง อนุโมทิตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตัปปังสาธุสาธุอนุโมตามิวันตามิพันเต
จัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลา
สาธุสาธุ ต่อไปพระคุณเจ้าจะได้พรมน้ำมนต์หน่อยนะอย่าเพิ่งลุก นิมนต์พระอาจารย์ ท่านพระมหา
พงศ์ รักษาการ เจ้าวาด
ประเดี๋ยวเสร็จพิธีสงฆ์แล้วนะคะ พระคุณเจ้าทั้ง10รูป นิมนต์ฉันอาหารที่ร้าน Coffee Nine นะเจ้าค่ะ แล้วก
จ็ยันโตโพธิยาโมเลสักกายานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุ มังคาเลอปาลาชิกาทาเวโภคาเลอภิเสเกปตาโสมังคาลาโสปาภาตาโสติตังสุขโนโสโมหนโตจะโสเยถังพัมมาจาริสุกายกัมมังวาจากัมมังปะทาคินังปะทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทาคินาปะทาคินานิกาตวานาลาพันตเต
อาจจะพาลาภะก่อนนะว่าตามนะครับหันทธานิ มะยังพันเต คัจฉามะ พระหุกิจามะยัง พระหุกรณียา
ยะสถาทุมเหการังมายาธา